มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเริ่มสุกแล้วนะคะ หลายลูกเลยค่ะ พืชผักสวนครัวค่ะ ปลูกเองกินเองนะคะ มีเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะ บรรยากาศธรรมชาติค่ะ มีต้นมะขาม มีลูกมะขามเยอะเลยค่ะ ปลูกเองกินเองนะคะ